สวัสดีครับ ชื่อพีค ภีมพล พาณิชย์ธำรงครับ อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักครับ อายุ สิบหก ปีครับผม ผลงานล่าสุดนะครับ ก็พีคก็เล่นเรื่อง Make It Right The Series ครับ รับบทเป็นฟิลครับ ฟิลก็เป็นเด็กม ห้า ธรรมดาคนหนึ่งครับ ที่เป็นคนใส่ใจเพื่อน เป็นคนยิ้มเก่ง อยากให้ทุกคนยิ้มไปกับเราอะครับ
พี่ก็เป็นฮีโร่ให้ผมไม่ได้แล้วดิ
อะไรเนี่ย
เจอหน้ากันก็ทักเรื่องไม่เป็นมงคลเลยนะ เบลไปกินเลยนะ
นิสัยของพีคก็พีคก็เป็นคนขี้อายครับ แต่ว่าเวลาอยู่กับเพื่อนเนี่ยพีคก็จะเป็นแบบขี้เล่นเฮฮาปกติครับ กลุ่มเพื่อนพีคก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่คบกันตั้งแต่มต้นนะครับ ก็เรียนบ้างเล่นบ้างครับ แต่ก่อนก็จะเล่นเกมด้วยกัน เดี๋ยวนี้ก็พากันไปเรียน รู้สึกว่าผูกพันกับเพื่อนกลุ่มนี้ครับ การแบ่งเวลาในการเรียนและก็ทำงานนะครับ ก็พีคจะเรียน ห้า วันครับ แต่ว่าถ้าวันไหนมีการถ่ายละครด้วย พีคก็จะเอาหนังสือเข้าไปอ่านในกองครับ นอกจากการอ่านบทแล้วพีคก็อาจจะทำการบ้านไปด้วยครับ เทคนิคการเรียนของพีคก็คือพีคจะฟังคุณครูให้เข้าใจในห้องครับ เพราะว่าถ้าเรากลับไปท่องที่บ้านเนี่ยมันก็จะได้แค่จำครับ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจไปด้วยเนี่ยมันก็จะดีกว่าครับ ในอนาคตพี่อยากเรียนที่ คณะวิศวะครับของจุฬาครับ ก็เป็นคณะที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับ พีคก็ใฝ่ฝันด้วย เพราะว่ามันก็เป็นคณะที่ดีคณะหนึ่งครับสำหรับไอดอลพีคก็เป็นพี่มาริโอครับ พี่เขาเนี่ยเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพครับ เพราะว่าพี่เขามีความรับผิดชอบในการทำงานทุกอย่างครับสำหรับงานอดิเรกของพีคก็คือตีกลองครับ เพราะว่าเราก็ได้ความสนุกด้วย แล้วก็ได้ฝึกทักษะไปด้วยครับ ความหมายของคำว่าเพื่อนก็คือคนที่พร้อมจะ ก้าวไปกับเราทุกปัญหาครับผม ก็คิดว่าพีคเป็นเพื่อนในแบบ เพื่อนแท้ครับให้ทุกคนได้ เพราะว่าพีคก็เป็นคนใส่ใจคนอื่นด้วย แล้วก็พีคเข้าใจทุกคนครับผม สำหรับใครอยากติดตามพีคนะครับ ก็ไปติดตามกันได้ที่ Facebook พีคเว้นวรรคภีมพลครับ หรือว่า Instagram พีค ภีมพลครับผม